สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะพามากราบพระธาตุช่อแฮนะครับซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีขาล วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงเป็นวัดที่ตั้งอยู่เนินเขาเตี้ยสูงประมาณ ยี่สิบแปด เมตร องค์พระธาตุช่อแฮเป็นเจดีย์ศิลปะเชียงแสน แบบแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองบุด้วยทองดอกบวบหรือทองจังโก้ องค์พระธาตุสูง สามสิบสาม เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตร ลักษณะองค์พระธาตุตั้งอยู่บนฐานเขียงสี่เหลี่ยมหนึ่งชั้น ถัดขึ้นไปเป็นฐานหน้ากระดานแปดเหลี่ยมสามชั้น รองรับ ถัดไปเป็นฐานบัวคว่ำ และชุดท้องไม้แปดเหลี่ยม ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปเจ็ดชั้น จากนั้นเป็นบัวระฆังหนึ่งชั้น และหน้ากระดานหนึ่งชั้นจนถึงองค์ระฆังแปดเหลี่ยม ถัดขึ้นไปเป็นบัลลังก์ย่อมุมไม้สิบสอง และป้องไฉน ส่วนยอดฉัตรประดับตกแต่งด้วยเครื่องบนแบบล้านนา รอบองค์พระธาตุสี่ทิศมีประตูเข้าออกสี่ประตู แต่ละประตูได้สร้างซุ้มแบบปราสาทล้านนาไว้อย่างสวยงาม พระธาตุช่อแฮหมายถึงเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระศอกซ้าย และพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายในพระอุโบสถประดิษฐานหลวงพ่อช่อแฮเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ เป็นศิลปะล้านนา เชียงแสน สุโขทัย พระธาตุช่อแฮนั้นเป็นพระธาตุประจำปีเกิดสำหรับคนปีเสือหรือปีขาล หากนำผ้าแพรสามสีไปถวาย จะทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่นะครับ ควรหาโอกาสไปสักการะพระธาตุช่อแฮสักครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ